วันนี้ฟางจะพาไปล่าพาวนะคะทุกคนฟางสั่งรันงานไว้นะคะทุกคนกลับมาแล้วต้องเสร็จ ฟางจะไปเขตทะเลทรายก็จะมีเบลซามุส หนึ่งตัวแล้วนะคะทุกคนโอ้ อยู่วันนี้ก็ร้อน ยิ่งไม่อยากตกลาวาอยู่นะคะทุกคน น้องอยู่ในลาวาเหรอ น้องต้องอยู่ในนี้แน่เลยอะ เดี๋ยวลงก่อน นี่ไง ทำภูเขาไฟ เข้าดันเจียน ที่ฟางบอกอะมันต้องมีถ้ำแน่ๆอะ ทำจริงๆอะ โอ้โหเข้ามาเจอโจรเลย สัตว์ทีเดียวตายเว้ย โหพราวเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอะ ว้าว โอ้น้องตุเย่ไปแล้ว จับ โหจับไปเข้าด้วย ได้ไหม ไอ้น้องรถ เอาไหม เฟียเหลืองไปเลยเอาน้องตุยไปแล้วอะ อยู่เต็มดันเจียนเลย ต่อย สองข้างทางนี้ลาวาลาวาแล้วก็ลาวา มันอ้ายร้อน นั่นไงตัวติดไฟจนได้ ว้าว ว้าว แล้วมันก็กลับมาเจอหีบที่เดิมอ่ะ แล้วจะเจอไหมเนี่ย เสียงแบบท้อแท้มากคุณ เอ้ยสมุนนครตื่นว้ายมันอัดแล้ว ไปแล้ว ว้าว บีแคนส์ ไม่ใช่หนองตัวเนี้ยทุกคน ว้าว สั่งโจมตีเมื่อพร้อม เฮ้ ใส่กระสุน อัด ไป ใส่กระสุน อัด เลย มันบินมันบินมันบิน บีขึ้นก็บีขึ้นเถอะ ไป ถ้า900ยิงไปน่าจะตุยอะ น้องหายไปไหนแล้ววะ ซัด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  อ่ะจับเลยสองโซอี้ไม่จบตี ไม่ทันแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ว้าว ไป เอ้ยไม่ได้จังหวะ โอ้ยโซอี้ โอเค ไป อย่างนั้นแหละใส่กระสุน ไปยิง โอเค ว้าว
Yeah!
ให้เหลืองก่อน ได้ไหมหลุด แดงอะ ติดเถอะติดติด หลุด แต่ก็เหมือนจะได้ ลองอีกลูก หลุด อีกลูกหนึ่ง ติดติด เฮ้ยหลุด ชมพู ชมพูนี่น่าจะมีหวังสุดนะทุกคน มันต้องได้ต้องโดนมั้งแหละ อย่างนั้นแหละ แหม ฟังว่ามันต้องไม่อยู่ในดันเจียนแน่เลยอะ นกตัวนั้นอะ เอ้ยไม่ใช่เบลอะ มันต้องไม่อยู่ในดันเจียนนี่แน่เลยทุกคน เหมือนรอบที่แล้วอะที่ฟางเข้ามาในถ้ำแบบเนี้ยเราไม่เจอบอสที่ฟางอยากสู้อะฟางต้องหาให้เจอว่าน้องอยู่ไหน น้องต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆร่วงเป็นดอกเห็ดเลยมันเขียนว่าอุโมงค์เหมือนมอดไม้อยู่ตรงนี้นี่เอง โถ ปัดโถ เมื่อกี้ฟางเขาทำมาแล้วน่าจะเป็นอันนี้แหละ <coughs> ฮัลโหลเจอแล้ว นี่เบลซามุส โอเค
Yeah!
ซอย ไป โรยลูก ช่วยกัน ยิง โอ้โหบอกเลยถ้าอีกลูกหนึ่งน้องตุยแน่ เดี๋ยว โอเค ต้องใช้ไรเฟิลแล้วทุกคน ว้าว ฮะ ซาด จับ โอ้น้องหลุด น้องเอิดนะจ๊ะ ใช้บอลม่วงแล้วนะคะ ซัด น้องตัวนี้แหละ เย้ ว้าว ต้องไม่หลุดหลุด เอาไหม จับไหม จับ แล้วเย้ ไปจับ เอาตัวนี้หลุดหลุด จับไป หลุดจับไปหลุดจับไม่บอกเลย จับ หลุดก็จับไปไปจ้ะ ให้มันรู้สักบ้าง ตัวนี้หลุดไหม ตัวนี้ไม่หลุดแล้วเหลือตัวนี้ จับ อีกลูกนึง อย่าหลุดนะ อย่าหลุด ได้แล้ว เรียบร้อย เก่งมากโซอี้ของแม่